การปะทะกันเกิดขึ้นทันทีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ถมน้ำลายใส่หน้าตนเองสั่งการให้ทหารขอคืนพื้นที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้นายอภิสิทธิ์ขอให้ผู้ชุมนุมอยู่ที่สะพานผ่านฟ้า นี่เป็นอีกครั้งของผู้นำประเทศไทยที่โกหกแบบหน้าด้านๆ การใช้เฮลิคอปเตอร์